มาลุ้นระทึกกับ1ซุปตาตุ๊กกี้2พิธีกรหนุ่มกรรชัยพี่ม้าอรนภาและ1แฟนคลับที่ค่ำนี้ต้องมานอนค้างคืนร่วมกับ6น้องกุมารทองที่สน.พลับพลาชัย2กันต่อนะครับไหนๆก็หลวมตัวมาค้างคืนที่สน.พลับพลาชัย2กันแล้วที่เพิ่งจะมีข่าวว่ามีน้องกุมารทองอันน่าสะพรึงกลัวเหล่าซุปตานกขมิ้นก็ขอไปฝากเนื้อฝากตัวศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจของคุณพี่ตำรวจที่นี่กันก่อน
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดีกว่า เดินขึ้นไป
ไม่กลิ่นมาจากศาล
อะไรนะพี่ม้า เอาแล้วไง พี่ม้าบอกได้กลิ่นธูปแล้วไง
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเราอันนี้เป็น ศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอหง
ค่ะ
นะฮะถือว่า เป็น ที่เคารพนับถือของที่นี่เลยแล้วก็
ครับ
ทั่วไปเลย เดี๋ยวจุดธูป
ทั้งหมด16 ดอกนะคะ
16 ดอกคนละใช่ไหมฮะ
16
คนละ16 ดอกก็จะไหว้ฟ้าดิน5
อ่ะ
ดอกนะคะแล้วก็มาไหว้พ่อปู่ยีโกฮง9 ดอก
ครับ 9 ดอกแล้วก็
แล้วก็ไปปักที่หน้าประตู
คนละข้างละดอกครับ
591
16 ดอกนะครับ เจ้าพ่อปู่ยี่กอหงนี่ก็เป็นที่เคารพบูชาของพวกเรานะครับ
นะ
ที่เดิมนี่ก็ของท่านก็
นี่ โรงพัก
โรงนอนสัญญาบัตร
โรงนอน
โอ้
เตรียมมาให้อย่างดีครับ
โอ
มีล็อกเกอร์มีโต๊ะ
้
มีกลิ่นเทอราปีด้วยโอ้
แล้วก็ อันนี้เลือกได้เลยนะครับ
โอ้
แต่ว่าต้องนอนอย่างนี้นะครับเป็นโรงนอนเขาเรียกโรงนอนเหมือนทหารแต่ทหารปรับปรุงนิดนึง
เอาแล้ว
โอ้ยวิเนยหนุ่มจองเลยได้ค่ะ
พอสบายใจนะพอได้นะ
ฝั่งนี้แล้วกัน
ล่างล่าง
ไม่เอาก็โอเคเนาะ
แล้วไหนนี่ทุกที่ตรงไหน
หนูนอนครับพี่หนุ่มเลย
หนูนอนนี่ หนูนอนนี่
เอาแล้วยังไงต่อทีเนี้ย
นี่ตอน
ตุกกี้เสร็จพี่แน่คืนนี้
เออ
แล้วผู้กำกับครับมีคนมานอนบ้างไหมฮะที่เนี่ยฮะ
ครับ อันนี้เพิ่งปรับปรุงฮะเพราะเรารอรับรองสารวัตรที่ย้ายมาใหม่แต่เดิมทีมีนะครับ
อ๋อ ครับ
มีเป็นห้องของนักเรียนฝึกงานนักเรียนในร้อยตำรวจฝึกงาน
ครับ
ค่ะ
แต่นี้เราปรับปรุงขยายเพราะว่าเราเยอะอาจจะ
อ๋อ มีใครเคยมานอนที่นี่แล้วเจออะไรแปลกๆอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อ้าว
นั่นไงเริ่มทำไมอย่าเริ่มสิครับคุณหนุ่มครับ
เอาเดี๋ยวให้เขาเล่าฟังเลย
นั่นบอกแล้วไงว่าอย่าท้าพี่หนุ่มขอมาผู้กำกับก็จัดให้ซะด้วย
เอาละ
ตรงนี้เดิมทีจะเป็นห้องเก็บของกลาง
ค่ะ
เนี่ยฮะแต่เรา
นึกออก
รื้อออกก็จะมี
ห้องเก็บของกลางหน่อยพวก
ก็ของการแบบเมื่อกี้นี้นะ
อาวุธมีดที่แทงกันมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเราทำเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
นี่แค่น้ำจิ้มนะฮะพี่หนมเดี๋ยวผู้กำกับจะจัดให้อีกชุดใหญ่กันเลยทีเดียวว่าแต่ซุปตาตุ๊กกี้คงไม่กลัวเท่าไหร่ก็แค่รีบเผ่นเข้าไปอาบน้ำตั้งแต่หัวค่ำก่อนใครคืนอาบดึกๆมันก็จะยิ่งระทึกนะสิ
บ้า อันนี้น่ากลัวมากอ่ะ
หนูชอบแบบให้นอนอ่ะ นอนเป็นไงล่ะสบายนะ
สบายนะ
เช็ดผ้าห่มพี่ได้เลยมั้งเนี่ย สบายใจเยอะ
โหชุดนอนอีนี่
เป็นไงคะ
ทำไมต้อง
อย่าเพิ่งง่วงตามที่พี่หนุ่มกรรชัยเรียกร้องเอาไว้ว่าอยากฟังเรื่องระทึกขวัญบนสอนอบัดนี้ท่านผู้กำกับก็ได้จัดส่งมาให้ชุดใหญ่เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หลับกันหมดแล้วเหรอ
อุ้ย สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราเจอกันหรือยังครับพี่
เจอ
เจอ
เจอกันข้า
แล้ว
กันไ
งล่างครั้ง
เจอข้างล่าง
งที่
หนึ่ง
แล้วใช่ไหม
เป็นแบบว่าเจ้าของ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับพี่
คดีไง
ค่ะ
โอ้โอ้
นี่เราเจอกันหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยมากัน
เจอสองคนเจอสองท่าน
ตายแล้วมากันหมดเลย
ใช่ค่ะ
อีกสามท่านยังไม่เจอสวัสดีค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะโรงพักนี้หน้าตาเป็นตำรวจ
เป็นไงบ้าง
สบาย
หรอ
จะมา
ค่ะ
สบายเนาะ
ส่งเรานอนเลย
สบาย สบายตัวอยู่
ทำไมโรงพักนี้
เดี๋ยวก่อนนอนคุยกันนิดนึงเนาะ
ดูดีนะก็ต้องคัดหน้าด้วยนะ
เขาหน้าตา
แล้วเป็นไงบ้างเมื่อกี้ได้ดูกุมารทองเป็นไงบ้างคะ
พี่หนุ่มชอบ
ไม่แล้วก็จะถามว่าเห็นทางผู้กำกับบอกว่าเมื่อก่อนในห้องเนี้ย
ใช่
เป็นห้อง เก็บของกลาง
ใช่ค่ะคือห้องนี้เมื่อก่อนจะไม่ได้สวยแบบนี้
ของส่วนมากที่เก็บไปเป็นของกลางมีอะไรบ้างนะ
อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันมีการฆ่าหันศพเคยได้ยินใช่ปะ
โอ้
ค่าหันศพ
แล้วไง
แล้วก็ที่ลอยน้ำมาแต่บรรจุอยู่ในกระเป๋า
ก็ต้องมาไว้นี่เหรอ
ก็เคย ใช่ค่ะ
ไว้ที่ไหนฮะ
เก็บเนี่ยเก็บอยู่ที่มุมตรงนี้เลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ้าว แล้วไงพี่คืออยู่ในห้องนี้เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วเอาเรื่องล่าสุดแล้วกันเอาล่าสุดอันนี้ผมอยากรู้เรื่องกุมารทอง
กุมารทองเหรอ
คือยังไงครับคือหลังจากที่เอากุมารทองมาเก็บไว้ แล้วเห็น
ก็ตั้งแต่เมื่อวันที่18ที่พี่รับกุมารทองเข้ามาไว้ที่เลย
อันนี้พี่เจอเองหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ยังไงครับพี่
ก็ไม่พี่ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ได้ยินเสียงยังไงฮะ
เป็นเสียงเด็กอะค่ะเป็นเสียงเด็กแต่พี่ยังไม่กล้าพูดว่าเป็นเสียงเด็กพี่ก็ถามเพื่อนร่วมงานก่อน
เหรอ
ที่นั่งกันอยู่3คนอะว่าทำอะไรกับคอมพิวเตอร์
อืม ตอนนั้นกี่โมงคะ
ตอนนั้น3 ทุ่ม
3 ทุ่มเอง
ค่ะแล้ว พี่ก็ถามว่าทำอะไรกับคอมพิวเตอร์เขาบอกว่าไม่ได้ทำเป็นเสียงเด็กเล็กๆร้องแอะแอะค่ะ
เสียงเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ ใช่แต่เป็นเสียงเด็กร้องอะ
เยอะ
แอะแอะอะไรเงี้ยแล้วไม่นาน
เสียงแอะแอะแอะอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะแล้วพี่ก็ถามเพื่อนร่วมงานว่าทำอะไรกับคอมพิวเตอร์
เหรอ
ทำอะไรกับคอมพิวเตอร์
ก็แสดงเหมือนกับเปิดคอมแล้วไป
คือหมายถึงว่าพี่กลัวเขาไปเปิดคอมพิวเตอร์ที่เป็นโปรแกรมเด็กร้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรบอกอ้าวแล้วทำไมพี่ได้ยินเสียงเด็กร้องล่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ได้ยินเหมือนกัน
มี ตัวอ๋อ
แต่
กี่คนฮะที่ได้ยิน
ได้ยิน2 คนนั่งกัน3 คนไง
อีกคนนึงไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินพอสักประมาณ4 ทุ่มพี่ให้เขาไปเลื่อนรถ เขาให้เขาก็ให้เขาไปเลื่อนรถเขาก็บอกว่าเขามีความรู้สึกว่าเหมือนกับมีคนเดินตามเขาอะ แต่เขาบอกเขาไม่กลัวไงไม่กลัวเขาก็ไปยืนอัดบุหรี่อยู่ แล้วเขาก็บอกว่ามีเสียงไป เหมือนกับกระซิบข้างหูเขาอะ
อืม
บอกว่าพี่สาวขาวๆอวบๆใจดีเขาพูดอย่างนี้
ฮะฮะ เหรอ
แต่พี่อะเข้าใจว่าเขาพูดเล่นพี่ก็ไม่ค่อยเชื่อเขาไง แล้ว
พี่สาว เขาอวบใจดี
ขาวๆบวก
หมายถึงพี่
คงจะอย่างนั้นเพราะเขามาเล่าให้ฟัง
กันนี่ไงก็คง แล้วยังจะต้องเอากุมารทองไว้อีกนานขนาดไหนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปฟ้องก่อนฟ้องเสร็จแล้วหลังจากนั้นต้องดูคำสั่งศาล
โอ้ยอยู่
ว่าศาลจะสั่งว่ายังไง
อะไรอ่ะ
นั่นสิครับ อยู่ดีๆ พี่หนุ่มก็สะดุ้งครับ และเมื่อเราลองย้อนภาพกลับไปดู จะเห็นว่ามีคนที่เกิดอาการสะดุ้งอยู่สองคน นั่นก็คือพี่หนุ่มแล้วก็น้องโจโจ้ครับ เอ๊ะ หรือว่าจะเจอดีเข้าให้แล้ว
โอ้ยอยู่
ว่าศาลจะสั่งว่ายังไง
อะไรอ่ะ ข้างนอกมีอะไร
ยุทธภัณฑ์
เดี๋ยวก่อนข้างนอกมีอะไร ข้างนอกมีอะไร
เจโจ้ได้ยินเสียงอะไรคะ
นี่เสียง
เหรอได้ยินว่าไง เหรอได้ยินว่าไงคะ เหรอ
พี่หนุ่มได้ยินนะ มันหันไปมอง
น่าจะเป็นวิญญาณผู้หญิงในห้องนี้
ไหนละ
เพราะว่าน้องที่เขาเจอเขาจะนอนอยู่มุมนี้ไง น้องในรอยฝึกงานนะ
คือคนนั้นเขานอนตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
หนุ่มเขานอนตรงนี้ด้วยอ่ะ
นอนที่ประตู ดีเลยค่ะ
นี่เอาพาออกมาครับสุดฤทธิ์เลย
คุณหนุ่มไปไหนคะ
ฮะ
ยังเล่าไม่จบเลย
ใส่รองเท้าไว้ก่อน
โรงเรียน
ไม่ไหวแล้วพี่
มีตำรวจอยู่ตั้งเยอะไปไหนอะคะ
ฮะ ตำรวจยังโดนผีหลอกเลย
เออนะ
ไม่ใช่น้องๆเขารักไง น้องๆเขารัก ไปไหน
ไปไหนมานั่งนี้เลย
อยู่แถวนี้
จะไปไหนจะวิ่งเร็วๆเลยจะวิ่งออกไปได้เร็วๆเลยเตรียมกระเป๋า
เอาดึงกระเป๋าแล้วโอ้
ไปไหนคะ
อยู่ข้างพี่ดีกว่า
ผู้นำ
นี่เขาบอกว่าอยู่
ไปไหน
คนเดียว พี่แล้ว
ไม่แล้วแบบนั่งอยู่แล้วมองตรงนั้นแล้ว
ท่านพึ่งพาได้มาก
เมื่อกี้มันได้ยินป่ะ
ได้ยิน
โจโจ้ได้ยินเสียงยังไงอะ
เสียงไงพี่หนุ่ม เออใช่เหมือนเสียงเดียวกัน
เงี้ย
อะไรนะคะ
ไม่หายใจไม่ทั่วท้องเลยเนี่ย
อย่าพึ่งสิ
เดี๋ยวสิยังมีของผู้หมวดเพื่อนของผู้หมวดวริศอีก
โอ้โหยังมีอีกเหรอ
ไม่เอาขาห้อยไปยัง
ไม่ได้เดินดับขา
เมื่อกี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
สบายดี
ใช่ค่ะของเพื่อนผู้หมวดวริศ
ผู้หมวดวลิตเป็นไง
ก็ ผมไม่ได้พบเองครับก็
เขาเล่าว่า
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่มา
ฝึกงานด้วยกัน
ฝึกงานอยู่ตอนนี้ ก็เขาก็เล่าว่าเขาเข้าเวรอยู่แล้วก็มีเสียงเคาะจากในตู้ด้านในคือตู้นะปิด
ยาอะไรอีก
คนที่เอากุมารทองกลับมา
ตรงไหนอะข้างล่างหรือ
ข้างล่างครับตู้ที่เก็บของกลางไว้ห้องข้างล่าง ก็มีเสียงเคาะจากข้างใน รู้สึกจะ2 ทีมั้ง
เหรอ
ตึ้งๆครับ แล้วก็เขาก็นึกว่าของตกอะไรสักอย่างเขาก็เลย ไปเปิดตู้ดูว่ามีอะไรหล่น เขาก็เปิดตู้ก็ไม่มีอะไร แล้วเขาก็เอะใจนึกขึ้นได้ว่า มีของกลางอยู่เขาก็เลย
อ๋อ
ครับ
พอเขานึกได้ว่าพี่นำของกลางกลับมาโรงพักแล้วไง หลังจากที่เขาไปเปิดตู้อะนะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกเขาก็ไม่รู้จะซื้ออะไร ให้เด็กไงเขาก็เลยเอาเงินไปวาง
อืม
แต่เป็นแบงค์ธนบัตรปลอม เขาก็บอกว่าน้องอยากกินอะไรให้ไปซื้อเองนะ
อืม
แต่พอกลางคืนของคืนนั้นเลยนะผู้จัดการเซเว่นหน้าปอเต็กตึงเลย
ค่ะ
ลองไปถามดูก็ได้เขาบอกเลยว่าพอกลางคืนสักตี 3 ตี 4เขาบอกว่า เขาเห็นเหมือนเด็กอะวิ่งมาเปิดประตูว่าจะเข้าไปซื้อขนมแต่ก็หายไปเลย
อ๋อ เหรอ
เหรอ
จริงๆนี่คือ ไปถามดาบอภิสิทธิ์กันเนได้เลย
หนูว่า
จะไปซื้อปะ
เออ
ไม่พี่หนูว่า เสียชีวิตตอนเป็นเด็กจริงแต่อายุไขเขาอ่ะ เขาโตแล้วไงคะ เขาคือเขาอาจจะเสียชีวิตเป็นกุมารทองอะตอนนี้เขายัง เป็นในครรภ์อยู่อะแต่ว่านับจากวันที่เขาเสียชีวิตจนทุกวันนี้หนูว่าเขาโตแล้วแต่ตามจริงแล้วนะถ้าเกิดถ้าเป็นบ้านหนูนะก็ยังอยู่เขาอยู่ใกล้ๆร่างเขานั่นแหละค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำบุญให้เขา
อ๋อห้องนี้จะ